ข้อยละยอมใจ ຊີ້ນໝູຊີ້ນຄວາຍก็บ่ อันนี้เป็นຊີ້ນປາ Xouy Channel ตายดับตายวาย ถ้าซี้นมาโดนทันสุก ข้อยละเมื่อยท่าได้ปั่นข้าวท่าแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ตายดับตายวายตาลอดบักหามขวะมึงเอ้ย ปิ้งซี้นบางโดนบ่ทันสุกจักเทื่อ ยอมใจอีหลีแบบนี้ ซี้นอันนี้มันหลายใครแน่ สามตอนซื่อๆนี่ สุกยากสุกซาแท้ๆตาดับตายวาย ถ้าเป็นบักสะโมงเลยด้นเติบ ข้อยละยอมใจ ຊີ້ນໝູຊີ້ນຄວາຍก็บ่ อันนี้เป็นซี้นปลา ฮ่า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 ในที่สุดข้อยก็ได้กินมันแหละซี้นนี่ไหม้พี่น้องเอ้ย ไหม้ไหม้พี่น้อง อืมไหม้ปิ้งไหม้ อื้อหือ ว่าสิกินกับข้าวเหนียวแซ่บๆนี่ นี่ปิ้งไหม้ว่าสิกินแซ่บๆนี่ข้าวเหนียวข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียวข้าวเหนียว เอิ้นว่าข้าวเหนียว เหนียวอีหลีบ่ตก ข้าวเหนียว นี่เหนียวเหนียวอีหลีบ่ยอมตกข้าวเหนียว คือว่าข้าวเหนียวเนาะลาวมันกินข้าวเหนียว มาเด้อพี่น้องกินข้าวเหนียว ซี้นหมู อืม ถ้าซึ่งว่าถ้ามันโดนนานเติบ กว่าสิได้กิน
แม่ แม่
เผลอแป๊บเดียวไหม้คลอนคลอนโลด มีหยัง มานี่ถามจัง
อันนี้
คันนี้กันนี่นี่นี่
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เสื่อม
หนังเขามาดังเอ้ยเตียงเรื่องคัก
น้องเพิ่นอายกล้อง ให้เพิ่นหนีเรียกกล้องนำ
ไม่อยากไป
รบกวนเสียงเนาะ เปลืองเสียง
โบเจ้าไม่รอส
เจาะนี่ค่อย บ่จำหยัง
น่าจะเมียงอม
กินข้าวบ่กินดิเนาะ ตอบคำถามมาติ เอาตอบบ่
วอ
<laughs>
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
เออ
ใช้ได้ไหมเนาะ
จับปีใหม่
จับตาวาย ข้าวเหนียว ซี้นหมู แซ่บพี่น้อง อุกใจแห้ง อากาศหนาวผู้สาวกอดก็บ่มี อืม คิดจั่งใดดีพี่น้องเอ้ย คนก็บ่หล่อแถมบ่ดัง มันเป็นอะไรวะ ใครไม่รู้เรื่องเลย อือหือ อือหือ กินข้าวเปล่าซะด้วย นี่ครับน้องสาวกินด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับ อืม เขินทำไมไม่ต้องเขิน มันกันเองทั้งนั้น ใช่ไหมครับทุกคน หืม ยิ้มหรือยัง
ยังบ่ทันอิ่ม
ยังบ่ ตอบเป็นไผ หืม จะเป็นไผ
เป็นคน
เป็นคน คนอยู่แส
อยู่วัดตะมันเลย
กวนตีนซะแล้ว
จะเอาอะไรกวนตีน
<laughs> อืมคำสุดท้ายพี่น้อง จบไปโดยดีครับผมนี่ อะไรอะไรครับอาหารเช้ามื้อนี้ของบา่วชุย โอเคครับผมสวัสดีคุณบาทุกคน จบคลิปสวัสดีครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe Xouy Channel ด้วยครับครับผมปิดกล้องเลยครับ